ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันในเช้าวันนี้ ที่จริง หัวข้อวันนี้นั่น ท้าทายมากเลย คำถามที่หนึ่ง ใครบ้างที่ไม่เคยทำผิด อย่ายกมือนะอย่าเผลอนะ <laughs> แล้วใครบ้างที่จิตใจติดใจกับการทำผิดของเรานั้นเพราะเราได้ประโยชน์ แล้วใครจะเปลี่ยนใคร ในสังคมนี้ ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ มีคนทำผิดไหม รวมทั้งตัวเราด้วยมีคนทำผิดไหม มีคนติดใจและมุ่งมั่นที่จะทำต่อไหม ช่วยพยักหมวกหน่อย มีแน่ๆเลยเพราะเขาได้ประโยชน์ไงและจิตสำนึกตัวตนของเขาเนี่ยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับคนอื่น อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่ตัวเราเองต้องไม่ร่วมเข้าไปอยู่ในกระบวนการนั้น ใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เราเรียนพระคัมภีร์เข้าใจ พระประสงค์ของพระเจ้าเราต้องรู้ว่า ผู้ที่เรารับผิดชอบคือเรา ไม่ใช่เรารับรู้แล้วเราไปควบคุมคนอื่น อันนั้นเรามีหน้าที่ก็ทำเถอะแต่ว่า สิ่งแรกคือ ต้องเปลี่ยนใจตัวเราเอง มากกว่านะครับ ผมประทับใจทุกครั้งเพราะว่า ก็ชีวิตตอนนี้ อยู่กับการเรียนการสอน มา เกือบ40 ปีแล้ว และทุกครั้งก็จะพยายามจำสิ่งที่เกิดประโยชน์ ไม่ว่าในวงการศึกษาจะมีถ้อยคำอะไรก็ตามที่ดีที่เข้าใจง่ายแต่พอย้อนกลับไปดูในพระคัมภีร์แล้วมีอยู่ที่นั่น เป็น 3,000 ปีเป็นประมาณหรือมากกว่า เขาเรียกว่าสัจธรรม จิตวิทยาของมนุษย์ รับรู้มาแล้ว และมนุษย์ยังเหมือนเดิม เพียงแค่ว่าสิ่งเร้าเพิ่มขึ้นไหม สิ่งเร้าเพิ่มขึ้นมหาศาลมากมายและรุนแรงนะครับโอกาสที่เราจะทำผิดมีแน่นอนแต่ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีความตระหนักรู้แล้วแยกแยะออกนะครับทำผิดติดใจใครเปลี่ยน บอกว่าเอธิโอเปียเปลี่ยนวรรณะ ของตนเองได้หรือเสือดาวจะเปลี่ยนลายของมัน ภาษาในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีคำที่ถ้าผมให้ เราดูในภาษาอังกฤษต่อไปนะ change his skin วรรณะก็คือผิวสีอ่ะเราเปลี่ยนผิวสีได้ไหม ไม่ได้ เราเกิดมายังไงผิวสีของเราก็จะเป็นอย่างนั้น เสือดาวหรือเสือที่มีจุดมีสปอตเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเองได้ไหม ไม่เคยได้เหมือนกับพระธรรมตอนนี้จะบอกเราว่า ตัวเราเองก็จะมีตัวตนของเราอยู่มีลักษณะการแสดงออกมีนิสัยมีพฤติกรรม ที่ เปลี่ยนไม่ได้ แล้วสำคัญที่ว่านิสัยของเราที่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเป็นนิสัยที่ควรจะเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยน นิสัยที่ควรจะเปลี่ยนคือนิสัยที่ทำสิ่งที่ไม่ดีใช่หรือเปล่า ใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามสอนลูกให้ทำเป็นเด็กดีนะลูกให้รักกัน ให้เข้าใจกัน ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนเรา แล้วก็หวังว่าสิ่งนั้นจะเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกของเรา นะครับพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ Then also you can do good who are accustomed to do evil แสดงว่าทุกครั้ง นิสัยที่ไม่ดีเนี่ยเหมือนกับ ทำง่าย แต่แก้ยาก ใช่ไหม นิสัยดีทำยาก แต่อยู่สบาย พระเจ้าต้องการให้เรามีนิสัยที่ดี นะถึงได้เตือนเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเคยชินกับทำอะไรเนี่ยขอให้เคยชินกับทำสิ่งที่ดีมากกว่าทำสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่ามันจะ เป็นนิสัยของเราที่เราแก้ยาก ผมรับรู้มาตลอดว่า ไม่มีใครเปลี่ยนใจใครได้นอกจากใคร เจ้าตัวจะเปลี่ยนเองใช่ไหมครับ คำนี้ได้ยินมาตลอดเป็น 30-40 ปีแล้ว ก็ไปเจอในพระธรรมเยเรมีที่พระธรรมตอนนี้เตือนเรามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ว่าผมเองก็ยอมรับว่า ไม่มีใครเปลี่ยนใจใครในห้องนี้ได้ นอกจากเจ้าตัวจะเปลี่ยนเอง ชัดเจน พระธรรมบอกไว้ชัดเจน และให้เปลี่ยนไปทำสิ่งที่ดี มากกว่าทำสิ่งที่ไม่ดี ใช่หรือไม่ เราจะไปอ้อนวอนผู้ที่เขาตั้งใจจะหลอกเรา ว่าขอให้เป็นทำสิ่งที่ดีเถอะนะอย่าทำเลยเขาจะฟังเราไหม คำตอบคือถ้าเขาได้ประโยชน์เขาจะฟังเราไหม เขาก็ไม่ฟังเรา นอกจากเจ้าตัวจะสะกิดใจว่าเรากำลังทำร้ายคนอื่นอยู่นะ เวลาเราทำงานด้วยกันก็เหมือนกัน ถ้าเราเตือนกันหรือเรามีความพร้อมที่จะ ให้ข้อมูลกันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวจะรับฟังและปรับวิธีคิดปรับจิตสำนึก ให้อยู่ในทางที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ตรงชัดเจนนะครับ ขอพระเจ้าช่วยว่า ถ้าเราบังเอิญในอดีต เราคงไม่ถึงกับไปทำการร้ายแรงอะไรที่ไปทำร้ายคนอื่นแต่พฤติกรรมที่เราทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยเราปรับเปลี่ยนตรงนั้นได้ไหมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ท้าทายเรา เข้าใจ และรักษาระยะ ที่ตัวเองจะพ้นอันตรายและคนอื่นเราก็จะไม่ทำอันตรายเขานะครับ อันนี้เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่จริงแล้ว ถ้าใครเป็นผู้สร้างเรา และเรารับรู้พระคุณของท่านทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งใครก็ตามที่เลี้ยงดูเราเนี่ย แล้วรับรู้ความต้องการของท่านพระประสงค์ของพระเจ้า เรายังยินดีจะมีความพร้อมที่จะทำตาม พระประสงค์ของพระเจ้าไหม ผมเองผมก็เชื่อว่าทุกครั้งความต้องการของพ่อแม่นี้เป็นความต้องการที่ดี เป็นส่วนใหญ่แน่นอน นะครับแต่ความประสงค์ของพระเจ้านั้นจะเป็นความต้องการที่ดีเพื่อให้ชีวิตของเรามีการพัฒนามีความดีขึ้นทุกวันอันนี้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า อดีตเป็นเรื่องที่เราต้องรับรู้ แล้วแยกแยะให้ออกเรียนรู้ให้ได้แต่ปัจจุบัน เมื่อไหร่เราพร้อมจะทำสิ่งที่ดีปัจจุบันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่มีวันสายเสมอ ทุกวัน นะครับไม่มีวันสายเสมอเพื่อเราจะได้มีอนาคตที่ดีนะครับ ที่จะ สร้างขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์เวลาเราสร้างขึ้นเนี่ยเราสร้างขึ้นในรูปแบบของใคร ถ้าเราจะสร้างชีวิตของเราในรูปแบบของผู้ที่ดี ผู้ที่มีคุณธรรมผู้ที่รู้จักแยกแยะสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราก็จะอยู่ในรูปแบบที่ดี ยอมรับว่าในสังคมนี้หลายๆครั้งผู้มีอำนาจหรือผู้นำ ที่บังเอิญคิดว่าตัวเองทำดีแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแต่ก็ยังอยากจะเป็นรูปแบบที่ให้พวกเราตามใช่ไหม เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราต้องมั่นใจว่าเราเลือกแบบผู้นำ ที่ดีที่เป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตของเราเจริญขึ้นและชีวิตของผู้ที่อยู่กับเราก็เจริญขึ้นอันนี้คือในความหมาย สร้างขึ้นในรูปแบบของใครนี่สำคัญ แสดงว่าทุกครั้งถ้าเราตระหนักว่าเราเป็นคนของใครและเรามีความภูมิอกภูมิใจอันนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจของเราใช่หรือเปล่า ก็จะมีสองทางเลือกอะ ทางเลือกหนึ่งถ้าเราเลือกผู้นำที่เป็นแบบที่ไม่ดีโอกาสที่เราจะผิด แล้วเสียหายและทำให้คนอื่นเสียหายมีเยอะมาก แล้วเดี๋ยวนี้ผมเชื่อเลยว่าเราเองเผชิญกับ สิ่งเร้านั้นมากมาย ต้องระวังต้องแยกแยะให้ออก และต้องเลือกผู้นำที่ดีนะครับเพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริล่วงหน้าไว้เพื่อให้เราได้กระทำ กรุงเทพคริสเตียนพอบอกว่ามีประวัติมา76ปี ตั้งแต่ 1949 ท้าทายไหม ท้าทายแสดงว่า ทุกวันที่อยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน พระเจ้าดำริพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราทำการดีมาตลอด แล้วก็เป็นโอกาสดี ทุกครั้งที่เราทำสิ่งที่ดีชีวิตของเราก็จะเป็นสุข ชีวิตของเราก็จะพัฒนานะครับอันนี้คือในความหมาย ทีนี้อย่างที่บอกอะเวลาเราสนิทกับใครเราก็จะเป็นเหมือนคนนั้น ท้าทายไหมครับ แสดงว่าเลือกคบคนสำคัญไหม เลือกคบผู้ที่อยู่ด้วยสำคัญไหม เราเลือกคนที่เราคบได้บางส่วน <laughs> แต่หลายๆครั้งเราเลือกคนที่เราคบไม่ได้ทุกส่วน ไม่ได้ทุกกิจกรรม สำคัญที่เราตัดสินใจตัวเราเองไหม เพราะเราไปเปลี่ยนใจผู้ที่เราจะต้องอยู่ด้วยได้ไหม ช่วยตอบสนองนิดนึง <laughs> เราไปเปลี่ยนใจผู้ที่เราอยู่ด้วยได้ไหม ไม่ได้แสดงว่าผู้ที่จะบังคับใจต้องใครเป็นคนบังคับใจ ใครต้องเปลี่ยนใครต้องปรับ เราเองต้องเปลี่ยนต้องปรับ ถ้าเรายอมรับสภาพนี้ผมเองก็ต้องระวังนะครับ ผมเองก็ติดเป็นนิสัยเลยว่า อยากให้คนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น แล้วก็พบว่าตัวเองพลาด และบางครั้งพลาดก็เป็นพวกที่เจ๋อ <laughs> คือเขาไม่ได้ขอร้อง เผือกอะพวกเผือกอะ รู้จักพวกเผือกไหม รู้จักผลไม้นะ โอเค นะ <laughs> เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเองก็ต้องเข้าใจว่าไม่มีใครเปลี่ยนใจใครได้ขอพระเจ้าช่วยนะครับ สนิทอยู่กับใครก็จะออกผลอย่างนั้น เห็นไหมครับ ถ้าเราให้ลูกของเราหรือเด็กผู้ที่เราอยู่ไปคบกับใครเนี่ย เท่ากับเราฝากชีวิตของคนนั้นไว้กับคนนั้นแล้ว มีผู้ที่เคยถามผมว่ามีลูกส่งไปเรียนเมืองนอกดีไหม มีลูกส่งไปเรียนประจำดีไหม คำตอบคือดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ที่เราให้เด็กหรือให้ลูกของเราไปอยู่ด้วยนั้น เขามีจิตสำนึกยังไงเขามีพฤติกรรมยังไงที่ลูกจะเติบโตขึ้นมาในทางไหน สำคัญไหม สำคัญ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องระวังว่านี่พระเจ้าเตือนเรานะครับ ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าผลที่ออกมาจะเป็นผลที่ดี และเป็นผลที่งดงาม คำว่าติดสนิทตอนหลังนี้เราใช้เทคโนโลยีเยอะใช่ไหมครับ ผมใช้ iPad ของผมเนี่ย เวลาเสียบสายชาร์จเข้ากับ ปลั๊กไฟเนี่ยหลายๆครั้งมันดูเหมือนไฟขึ้น แต่ ปริมาณของความใกล้ๆที่แทนที่จะมันขึ้นเต็ม 100% มันอยู่เลขแค่ไหนก็แค่นั้นแสดงว่าติดและสนิทหรือไม่สนิท ไม่สนิท ติดสนิทแต่เพียงเปลือกนอกแต่ไม่ได้ติดสนิทด้วยจิตใจ ไม่ติดสนิทด้วยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าถ้าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ถ้าเราทำงานในแผ่นดินของพระเจ้าถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าจริงผลออกมาก็จะดี ใช่ไหมครับเราต้องถามตัวเราเอง นะครับแล้วทุกคนถ้ารู้ว่าเราทำงานในแผ่นดินของพระเจ้าเขาก็คาดหวังผลที่ดีที่จะเกิดขึ้นเราเองเราก็คาดหวังอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่กับใคร เลียนแบบจากใคร จะเกิดผล อย่างนั้น อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเตือนเรานะครับ ถ้าติดสนิทแล้วก็เกิดผลมากถ้าไม่ติดสนิทก็จะไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับ ถ้าไม่ติดสนิทพระเจ้าบอกว่า เมื่อไม่เกิดประโยชน์ สิ่งนั้นพระองค์ก็คงไม่เก็บไว้นะครับเราเองเราก็คงจะไม่อยากอย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้ว แสดงว่าทุกครั้งเวลาเราเรียนรู้อะไรเราเจอคำสอนอะไรที่ดีแล้วถ้าอยู่ในใจเราดีไหม ดีอยู่ในใจเรานั่นเป็นความดีมากๆแต่พออยู่ในใจเราแล้วเนี่ยแปลงออกมาเป็น ความประพฤติปฏิบัติไหม ถ้าแปลงออกมาดีไหม คือหลายๆครั้งในสังคมเราก็จะเห็นนะครับ หลายๆคนความรู้มากจริงๆความรู้เยอะจริงๆแต่การแสดงออกไม่ตรงกับสิ่งที่รู้สิ่งที่เข้าใจเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าตัวตนอุปนิสัยความต้องการในขณะนั้น ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปใน การทำการดี ยังไม่เข้าใจ ซับซ้อนไหม คนเหล่านี้ซับซ้อนไหม ดูหน้าตาออกไหม ดูหน้าตาออกแต่บอกจิตใจไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมดูหน้าตาออกแต่บอกจิตใจไม่ได้ คนที่ยิ้มหวานมาหาเราพูดจาดีมากๆเลย ก็ขอบคุณเขาที่เขามีพฤติกรรมที่ดี แต่หลายๆครั้งผมพบในขณะที่รับผิดชอบโรงพยาบาลอยู่ว่า ท่านเหล่านั้นเป็นท่านที่ต้องให้ความเอาใจใส่มาก ใช่หรือไม่ พวกเราที่อยู่หน้างาน ลองสังเกตดูนะครับเพราะฉะนั้น จิตใจสำคัญที่สุดนะครับ ถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้ว ถ้าถ้อยคำฝังอยู่เหมือนกับที่เราระลึกถึง สังคมไทยระลึกถึงรัชกาลที่9พระองค์ท่านให้ถ้อยคำที่ดีมากๆไหม ดีมากๆเลย ตลอดพระชนชีพของท่าน ฝังอยู่ในใจเราไหม ถ้าเรานำมาประพฤติปฏิบัติสังคมไทยจะได้ประโยชน์ไหม สังคมไทยจะเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวไหม อันนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับพระเจ้าก็ต้องการให้เราทำอย่างนั้นนะครับและถ้าเราขอสิ่งใด เราขอสิ่งใดพระองค์จะประทานสิ่งนั้น แต่ถ้าเราขอสิ่งที่ไม่ดีตรงนั้นไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ อย่าเข้าใจผิด เพราะว่าถ้าเรารับทราบพระลักษณะของพระเจ้าพระองค์มีความรักพระองค์มีความเมตตามีพระคุณ แต่พระองค์มีความยุติธรรมไหม พระองค์แยกแยะสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราขอในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์กำกับด้วย พระประสงค์ของพระเจ้าแล้วตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าจะทรงประทานให้ โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนขณะนี้อยู่ท่ามกลาง การก่อสร้าง ต้องการพระคุณของพระเจ้าไหม ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเราว่าแม้กระทั่งท่ามกลางความขลุกขลักนี้เรายังมีความพร้อมไหม เรายังมีน้ำใจที่จะเอาใจใส่ไหม ผมว่าเราแสดงออกได้ดีมากนะครับต้องชื่นชม คณะผู้ ปฏิบัติงานและคณะผู้บริหาร ยิ่งเรารู้ว่าจะมีอุปสรรคในการทำงานมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องพึ่งพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าช่วยเพราะอันนี้สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราพระเจ้าทรงสัญญาว่าถ้าเราขอถูกต้องตรงตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์จะช่วยเรา แต่อะไรที่เราบังคับใจตัวเองได้ต้องทำให้ดีที่สุด ตามของประทานหรือตามพระพรที่พระเจ้าให้เรา พระเจ้าให้พรเราเยอะแยะมากนะครับท่านผู้บริหารก็ได้รับพรจากพระเจ้ามากมายผู้ปฏิบัติงานก็ได้รับพรจากพระเจ้ามากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราขอตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงช่วยเรา บังเกิดใหม่แล้วเป็นพันมตะไม่ใช่เป็นพันมตะก็คือว่า ในจิตใจของเราถ้าเรารับรู้ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า ชีวิตของเราก็ มีชีวิตที่อยู่ ในโลกนี้กับมีชีวิตที่เราจะไปอยู่กับพระเจ้าตรงนั้นก็เป็นความหวังเป็นความเชื่อของเราในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา อยู่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า อันทรงชีวิตและดำรงอยู่ แสดงว่า ถ้าเราจะอยู่ในคำสอนของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะราบรื่นไปตลอด แม้ว่าจะมีอุปสรรคแต่พระเจ้าก็จะทรงประทานสติปัญญาให้เราถ้าเราทอมใจยอมฟังพระองค์นะครับอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นแนวทางเป็นจิตสำนึกของเราทุกคนที่ทำงานที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าได้ไหม สรุปว่าพระเจ้าเตือนเรายังไง พระเจ้าเตือนเราว่าอย่าให้เคยชินอย่าให้คุ้นชินกับการทำสิ่งที่ไม่ดี การทำสิ่งให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายหรือสะดุดในท่ามกลางการทำงานของพวกเราเอง และผู้ที่จะต้องปรับพัฒนาตัวเองคือใคร ช่วยพยักหน้านิดช่วยคือใคร คือตัวเรานะครับ พระคัมภีร์สอนเรา แล้วผมเองว่ายิ่งถ้าเราตระหนักตรงนี้เนี่ยเวลาเราอยู่ด้วยกัน เราก็จะมองว่าเราจะมีส่วนทำให้เกิดการดีอย่างไรได้ อะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นสิ่งที่บกพร่องเราแก้ ไม่ทำร้ายกัน นะครับ ปรับพฤติกรรมของเราทุกคนให้ทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่เกิดประโยชน์แล้วคนนอกเขาจะสังเกตเห็นไหม ถ้าเราเข้าไปในที่ไหนผู้ที่ทำงานมีความปรองดองมีความเข้าใจกันพร้อมที่จะพัฒนาตนเองเขาจะสังเกตออกไหม สังเกตออกแน่นอนนะครับเพราะแต่ละคน อ่านบทบาทที่เราแสดงออกเสมอ เราสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าได้ เราเชื่อเราฟังสิ่งนี้ดีมากๆแต่เราต้องทำตาม ตระหนักในคำเตือน ที่ว่าไม่มีใครเปลี่ยนใจใครได้นอกจากเจ้าตัวจะเปลี่ยนเอง เรายินดีที่จะเปลี่ยนเอง ขณะนี้ผมเองผมก็เข้าใจว่าเราทุกคนเนี่ย ก็ต้องภาวนาว่าเวลาเราอยู่ด้วยกัน เราจะตั้งหน้าตั้งตาพร้อมใจกันลดความต้องการของตัวเองลงแต่ดูความต้องการเป้าหมายที่ดีของงานและเราเองจะได้ประโยชน์ทุกคน พระคัมภีร์เตือนเราเพื่อให้เราปรับ เลิกทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์และทำสิ่งที่ดีในทุกวันที่เรายังมีโอกาสนะครับ รับใช้บนเงื่อนไขของพระเจ้ารับพรและเป็นพร ผมเชื่อเลยว่าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนอยู่ในสถานภาพที่ยังรับพระพรของพระเจ้าอยู่ และยังสามารถเป็นพระพรของพระเจ้าได้ผ่านทางชีวิตของเราทุกคนที่จะปฏิบัติงานในโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน และครอบครัวของเราก็จะได้รับพระคุณของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการสรรเสริญเหมือนอย่างที่ทีมนำได้ร้องเพลง เราเองถ้าเราอยู่กับคนที่ดี มีผู้ที่เราสนิทด้วยเป็นคนที่ดี อันนี้ชีวิตเราก็จะมีความสุข การทำงานของเราแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีอะไรที่เราต้องเผชิญ เราก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันตัดสินใจเป็นในทางที่เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วย ให้เราตระหนักว่าไม่มีใครเปลี่ยนใจใครได้รวมทั้งตัวเราแต่เราเองเราตั้งใจจะเปลี่ยนใจตัวเราเองเพื่อจะเลือกทำสิ่งที่ดีทุกวันเพราะปัจจุบันของเราจะสร้างอนาคตของเรา นะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ คำแนะนำในพระคัมภีร์ที่ชัดเจนว่าข้าพงทั้งหลายต้องพัฒนาบังคับตนเองให้เลือกทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดประโยชน์และสิ่งนั้นจะเป็นความสุขความชื่นใจของทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นขอพระเจ้าทรงโปรดให้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเป็นที่ที่แสดงถึงพระคุณและความรักและความเมตตาของพระองค์ผ่านทางการประพฤติปฏิบัติของข้าพงหลายทุกๆคนด้วยขอได้ทรงโปรดอวยพระพรทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและครอบครัวของข้าพงหลายทุกๆคนด้วยขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักยิ่งใหญ่หลวง เพียบท่วมล้น ประชาชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ชน นาที พระเจ้าอวยพรครับ